เราต้อง นึกถึงนิชินะ แล้วเราจะบอกนิชิว่าอะไร ทำไมเธอถึงไม่มีสิทธิ์อยู่กับพ่อของเธอ รูเปสนะอยากจะชดใช้ความผิดที่เขาทำ อย่าอย่าลงโทษตัวเองกับนิชิเลยนะให้อภัยเขาเถอะนะพี่นะ ฉันโกรธเขา เพราะว่าเขาผิดจริง แต่การลงโทษที่เธอทำกับพี่ชายฉัน ทั้งๆที่เขาไม่ผิดล่ะมันคืออะไร ถึงฉันไม่ให้อภัยเขา เขาก็ยังรู้ว่าทำไมฉันถึงไม่ให้อภัย เพราะเขารู้ว่าเขาทำอะไรผิดลงไปยังไงล่ะ แล้วเคยคิดบ้างไหมว่า พี่ชายจะต้องลำบากใจขนาดไหน เธอทำกับพี่ชายฉันขนาดนั้น พี่ชายฉันเสียใจขนาดไหนกัน การสอนคนอื่นน่ะมันง่ายนะที่วันนี้ แต่ฉันถามเธอด้วยคำถามเดียวกันทำไมถึงไม่พูดล่ะ ตอบไม่ถูกเลยเหรอ ทำไมล่ะ
ฉันไม่มีทางให้อภัยนาย แต่ว่าใช่ ถ้าเบลาต้องการ เพื่อนิชิฉันก็จะยอมให้เบลาไปกับนาย นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายเท่านั้น แล้วครั้งนี้ ถ้าแกทำเบลาเสียใจอีก หรือว่าทำอะไรเธออีก จำเอาไว้นะรูเปส นายได้เจอดีกับฉันแน่
รากู ฉันสัญญาเลยนะ ฉันจะไม่มีทางทำให้เบลาเจ็บอีกเด็ดขาด ขอบใจนายมากรากู ขอบใจมากเลย
ที่ฉันโกรธ มันมีเหตุผลแน่นอนพี่เบลลา ฉันรู้ว่าทำไมฉันต้องโกรธรากู ทำไมฉันถึงต้องเกลียดเขาด้วย แต่ที่ต่างกันก็คือ รูเปสน่ะยอมรับความผิดของเขา แล้วรากูล่ะ เขาไม่เคยยอมรับผิดเลยสักครั้ง ไม่มีทาง พี่เบลลา เรื่องนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเราเลยนะ มันเกี่ยวกับความสุขของพี่ ฉันอยากจะให้พี่กับนิชิมีความสุขมากๆ ฉันอยากให้พี่ ลืมเรื่องร้ายๆครั้งเก่าให้หมด เพื่อที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงล่ะ แล้วแต่พี่เบลลาแล้วกันนะ